มันไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไปเราต้องไปทำงานอู่ซ่อมรถมันก็เห็นว่าผมไม่ใช่หลานแท้ๆเดินผ่านมาตบหัวผมพัวก็เลยจับผมขังในห้องสีบ้าง
เออ อา เออ
อะไรบ้างคือมาลงที่เราแต่แม่งกลายว่า
ครับ
ทำให้ผมแม่งแกร่ง มันไม่ใช่ศูนย์นะ
ครับ
คือมันคือติดลบ
เออ
มันทำให้เราเป็นแรงผลักดันให้เราต้องทำงานทำงานทำงานเพื่ออย่างน้อยสุดลูกของเราเนี่ย
ครับ
ให้มันไม่ต้องเริ่มจากศูนย์พระที่สะสมที่เราเล่นมาเนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็พอมีซื้อมาบ้าง
ครับ
แต่เวลาไม่มีเงินก็ขายเท่าทุนบ้างขาดทุนบ้าง
อืม อืม ครับ
เวลาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเงินไม่พอเที่ยว
ครับ อา
ขาย
ครับ
เกาลัดคั่ว
ครับ
ผมก็ขายมาแล้วทำสวนลำไยไปทำนั่นนี่คือทำมาหมดแล้ว
อืม อืม
ญาติผมคนหนึ่งอยู่ที่ลำพูน
ครับ
ซึ่งเขาก็ชอบพระอยู่แล้วเขาเลยบอกว่าไม่ทำเล่นพระให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังไปเลยวะให้ยืมเงิน 20,000
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมนะครับตั้มคุณพระคุณเจ้ากับรายการเดอะเซียนนะครับรายการที่จะพาไปพูดคุยกับเซียนทั่วประเทศและวันนี้เป็นอีกหนึ่งเซียนนะที่ผมอยากคุยด้วยมากๆนะครับก็เป็น FC ติดตามพี่เขามานานนะครับเชื่อว่าการพูดคุยกับเซียนท่านนี้เนี่ยจะต้องเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนและผมก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมเนี่ยรอคอยให้เซียนท่านนี้มารายการเดอะเซียนอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้แนะนำเลยดีกว่าครับผมอยู่กับคุณโจ๊กลำพูนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตั้มสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อยากคุยเร็วๆเลยไม่ต้องแนะนำอะไรเยอะ
<laughs> ครับผมครับผม
<laughs>
ได้เลยครับ
พูดแค่นี้ก็สำหรับภาพที่ผมมองเข้าไปมองพี่โจ๊กเข้าไปหนึ่งเลยผม
อ่าฮะ ครับ ครับ
โหคนนี้เซียนใหญ่อะ
อ่าฮะ
เซียนใหญ่อะเราจะทำยังไงเราถึงจะได้คุยเราจะทำยังไงเราถึงจะมีโอกาสได้ไปนั่งซักถามชีวประวัติของพี่เขาอะไรเงี้ยกับสองคือหุ้ยคนนี้ต้องเป็นเบอร์หนึ่งภาคเหนือแน่ๆเลย
ครับ อ่าฮะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือภาพที่คิดมาอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจ
<laughs> แต่ตัวจริงสัมผัสเลย
ครับ
ผมเป็นคนที่ง่ายๆมากนะ
ครับ
ทำตัวติดดิน
บารมีพี่โจ๊ก
ครับ
บารมีเพราะผมมองเข้ามาเนี่ยผม FC ไหมผมก็จะติดตามโอ้โหทำไมลูกน้องพี่เขาเยอะจังทำไมบ้านเขานะ
ครับ <laughs> เออ
ยังเคยแอบคิดว่าบ้านพี่โจ๊กเป็นร้านอาหารหรือเปล่า
ครับ <laughs> คือผมเนี่ยสาเหตุที่น้องๆทีมงานผมเยอะเนี่ย
<laughs> อืม ครับ
เพราะผมเป็นคนที่ไม่มีโอกาสมาก่อน ผมเป็นคนที่ด้อยโอกาส
ครับ
การสมัยก่อนเนี่ยการเล่นพระนะครับ
อืม
การที่ยังโงหัวขึ้นมา
ครับ
เนี่ยนะเป็นอะไรที่ยากมาก
อืม
คุณตั้มเคยเล่นเกมนั่นไหม
ครับ
ไอ้ที่ว่าที่มันถือค้อนอันหนึ่งอะแล้วก็มันมีอะไรโผล่หัวขึ้นมาจะถูกตีหัว
อ๋อแล้วทุบอย่างนี้เหรออ๋อครับ
อะไรใครจะโผล่หัวขึ้นมาทุบ
เหรอ
เมื่อก่อน วงการพระภาคเหนือมันเป็นแบบนั้น
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้น
คือเพื่อที่จะให้ตัวเองขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดที่สุดเนี่ยใครจะมาต้องเตะตัดขาไว้ก่อน
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
เออเออเออ
ซึ่ง ผมเป็นคนที่ ขวนขวายหาโอกาส
ครับ
นะครับเพราะเมื่อก่อนโอกาสมันไม่มี
อืม
พอณวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ในจุดที่ ผมได้รับโอกาส
ครับ
ผมก็ถึงส่งมอบส่งต่อโอกาสให้น้องๆ
อื
ครับน้องๆก็เลยมาอยู่กับผมเยอะเฉยๆ
ม ครับผม
ครับแต่อยู่แบบว่าคืออยู่แบบพี่แบบน้องนะ
อ่า
ไม่ใช่ลูกน้อง
ช่วยกันทำงาน
ช่วยกันทำงานช่วยกันทำมาหากิน
ครับ อืม
ทุกคนมีหน้าที่ต้องทำงาน
อ
ไอคนืนี้ถนัด
ม
ปั๊มพระ
ครับ
ผมก็เปิดโรงงานปั๊มพระให้มัน
โอ้โห
ไอคนนี้ถนัดเล่นพระเกจิ
ครับ
ผมก็อ่ะมึงก็ทุนไป
อืม
ไอ้นี่เล่นพระกุไอ้นี่อยากเล่นพระแพง
ครับ อืม
มึงมา
อืม
กูถ่ายทอดความรู้ให้มึง
อ่า
แบบสุด
ครับ
ครับแล้วน้องๆมันไม่ได้ไปไหน
เออเออ
พอทุกคนพอมันไปได้ของ
ครับ
ได้ดี
อืม
ทุกคนมันก็นึกถึงผมกันหมด
อืมเรียกว่าเราเคยไม่มีโอกาส
ครับมันเป็นอย่างเงี้ย ใช่ครับผม
พอวันหนึ่งเรามีโอกาสเราก็หยิบยื่นโอกาสนั้นให้กับน้องๆที่ไม่มีโอกาสเหมือนเราในวันนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าจะเป็นจุดที่โอเคสร้างงานสร้างอาชีพให้กับน้องๆแล้วก็เลยทำให้ทุกๆคนก็รักพี่โจ๊กเช่นเดียวกันอ่ะทีนี้ย้อนกลับไปในวันที่พี่โจ๊กบอกว่าไม่มีโอกาส
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ถูกต้องครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ
ชีวิตในวัยเด็ก ครอบครัวมันไม่มีโอกาสขนาดไหนพี่ชีวิตมันลำบากขนาดไหนพี่
โอ้โห ตอนเด็กผมนะแม่งโคตรลำบากมาก
เออ
บ้านยังไม่มี
ครับ
อยู่กับยาย ผมได้กินข้าววันละ2 มื้อ
อืม
นะครับ เช้ากับเย็นเท่านั้นเอง
ครับ
กลางวันนี้ตามอัธยาศัย
อืม
ก็คือ ละแวกบ้านญาติ
เก็บอะไรกินได้ก็
ญาติคนไหนมีเมตตาจิต
เออ
ถึงจะเรียกผมไปกินข้าว
ครับ
อย่างนั้นเลยฮะ
อืมอืมอืม
อาหารหรูๆนะแทบไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
ไม่เคยได้กิน
อืม
นะครับ
อืม
คือแค่มีกินก็ดีแล้ว
ครับ
อายุ5 6 6 7 ขวบเนี่ย ผมต้องไปปักเบ็ดปลา
อืมอืมอืม
ในป่าช้า
ครับ
เพราะในป่าช้าเนี่ย ปลามันเยอะ
อืม
แล้วคนส่วนใหญ่จะกลัว
อ่า
ไอเราก็ต้องฝ่าความกลัว 2-3 ทุ่มเนี่ยผมต้องไปหาปลาในป่าช้า
เพราะว่าจะมากลัวไม่ได้
กลัวไม่ได้ถ้ากลัวที่บ้านไม่มีกิน
ไม่มีกินเออ
กิน เคยกินสาหร่ายทะเลนะฮะ
ครับ ครับ
คือญาติเขาแบ่งชิ้นแค่นี้
อืม
เราถามว่าทุกวันนี้มันไม่ใช่หรูหราอะไรมากมายแต่ความรู้สึกตอนเด็กของเราเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่า เอามาให้อาม่าผม
อืมอืม
คือยายผมเนี่ย
อืม
ผมอยู่กับอาม่าผม อาม่าผมเขาไปต้
ครับ
มสาหร่ายมาให้กิน
อืมอืม
นะครับ ผมก็ถามว่ากินผมอร่อยมากเลย
อืมอืมอืม
มันคืออะไร
อืม
เขาบอกอาม่าเขาบอกต้มจืดสาหร่าย
ครับ
ด้วยความที่เราอยากกินอีกและเราไม่รู้ว่ามันคือสาหร่ายทะเล
ครับ
พออีกวันหนึ่งเนี่ย ผมไปเก็บสาหร่ายในน้ำจืด
อา
ผมไปเก็บสาหร่ายในน้ำจืด
ครับ
มาให้อาม่าผม
อืม
เรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องที่ผมพูดทุกครั้งนะ
ครับ
เล่าให้ใครฟังนะผมจะน้ำตาไหลทุกครั้ง
เพราะว่าเพราะว่าอะไร
จริงๆเรื่องนี้ คือมันเป็นความลำบากจริงๆแล้วความรักความเมตตาที่อาม่าเขามีให้ผมมาเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
คือว่าอาม่าผม เดินมาลูบหัวผมแล้วหัวเราะ
อืมอืมอืม
ที่ผมเก็บสาหร่ายน้ำจืดให้กิน
ครับ
แล้วอาม่าผมก็ร้องไห้น้ำตาไหลด้วย
เออ
คือด้วยความเขาก็สงสารเราไง
ครับ
ทำไมบ้านเราถึง
ลำบากขนาดนี้เอออาครับ
ลำบากขนาดนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้
ครับครับครับ
แล้วจนก็ลำบากอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
จนผมเข้ามาอยู่กรุงเทพ ผมมาอยู่กรุงเทพเนี่ย มาอยู่กับน้าผมเมื่อตอนป .4 แต่มาอยู่เฉยๆไม่ได้
ครับ อืม
ผมมาอยู่ต้องทำงาน
ครับ
น้าเขยผม เขาเปิดอู่ซ่อมรถ
อืม
เพราะฉะนั้น ทุกเย็นหลังเลิกเรียน และไม่มีคำว่าเสาร์อาทิตย์สำหรับผม
ครับ
เพราะผมต้องไปทำงานอู่ซ่อมรถ
อืมอืมๆ
8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน
ครับ
ทุกวัน
เออ
ตอนเด็กผมเลยเป็นคนที่เกลียดวันหยุดชิบหาย
คือวันเรียนก็ได้ไปเรียนปกติแต่ว่ากลับมาก็ยังต้องมาช่วยงานที่บ้านเออๆๆครับ
ก็ได้ไปเรียนปกติ ถูกต้องครับต้องมาทำงานที่บ้านเป็นอะไรที่โหเกลียดวันเสาร์อาทิตย์มาก
อืมเพราะมันไม่มี
มันไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไปเราต้องไปทำงานอู่ซ่อมรถ
เออเออ ครับอืมๆ
บางทีแล้วน้าเขยผมไม่เป็นคนดุ
อืม
บางทีก็ด่าลูกน้อง
อืม
ลูกน้องมันก็เห็นว่าผมไม่ใช่หลานแท้ๆ
ครับ
ของเจ้านายเขา
อา
ก็มาลงที่ผมไง
เออ
เดินผ่านมาตบหัวผมพัวก็เลย
อา
มาโดนน้าผมด่ามา
ครับก็มาลงที่เรา
จับผม ใช่จับผมขังในห้องสีบ้าง
เออ
อะไรบ้างคือมาลงที่เราแต่แม่งกลายว่า
ครับ
ทำให้ผมแม่งแกร่ง
อืมอืม
ทำให้ผมแม่งแกร่งตั้งแต่เด็ก
ครับครับ
สู้ รู้จักเรียนรู้คำว่าสู้ชีวิตตั้งแต่เด็ก
ครับครับ
นะครับเนี่ยจุดเริ่มต้น
ขออนุญาตถามนิดหนึ่งพี่โจ๊ก ทำไมถึงอยู่กับอาม่า
ครับ
ทำไมไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ล่ะครับในวัยเด็ก
เมื่อตอนเด็กเนี่ยพอดีคุณพ่อผมเนี่ยเขาได้หย่าร้างแล้วก็
อืม
ห่างหายไป
ครับ
ไม่ได้ติดต่อกัน
อืม
ส่วนแม่ผมเนี่ย ต้องมาทำงานที่กรุงเทพ
ครับ
ครับผมก็เหลือผมกับอาม่าผม
อืม
ที่อยู่ที่บ้าน
สองคน
สองคนแล้วก็จะมีน้าผู้ชายแต่น้าผู้ชายเขาก็จะไปไปมามาบ้างอะไรเงี้ยก็ที่บ้านมันก็อยู่แค่นั้น
เออเออ ครับ คือแล้วกับชีวิตในวัยเด็กช่วงนั้นเนี่ยก็คือตามมีตามเกิด
ถูกต้องครับใช้คำว่าตามมีตามเกิดจริงๆเลย
อยู่ อยู่อย่างนั้นเลยไม่ได้โตมาบนกองเงินกองทองไม่
โอ้โหไม่มีเลยฮะไม่มีเลยไม่มีเลยณ
เออๆ
วันที่ ผมเรียนหนังสือจบใหม่ๆ
ครับ
นะครับ
อืม
ผมยังต้องนับ เหรียญไปกินข้าวอยู่เลย
อืมอืม
ต้องมาวางแผน
อืม
คือด้วยความผมเรียนพอผมเรียนจบที่กรุงเทพ
ครับ
ผมกลับไปอยู่ลำพูน
ครับ
ความตั้งเราเป็นเด็กบ้านนอก
อาๆๆครับ
เราอยากกลับไปอยู่บ้านเรา ผมเรียนจบที่นี่ผมไม่ยอมทำงานที่กรุงเทพ
ครับ
ผมกลับไปอยู่บ้านเรา
อืม
ด้วยความที่ว่า เราอยากอยู่อะ
อืม
ลำบากเราก็ยอม
อืมอืมอืม เรารู้สึกว่าที่นั่นคือที่ที่สบายใจของเรา
ต้องวาง ถูกต้องครับ
อ่าครับครับ
หุงข้าวผมหุงในแต่ละวันผมหุงข้าวหนึ่งหม้อเนี่ย
ครับ
ผมจะต้องเอาไข่ใส่เข้าไปในหม้อด้วย
อืม อืม
เวลาข้าวมันสุก
ครับ
ไข่มันก็สุกใช่ไหม
อ๋อผมเคยทำตอนเด็กๆผมเคยทำ
อ่าฮะ แล้วก็กับข้าวของผมคืออะไรฮะ
ครับ
มาม่าสมัยนั้นมันซองละ3.50
อืม
บาท
ครับ
อันนั้นคือกับข้าวของผม
ครับครับ
นะฮะผมก็ใช้ชีวิตแบบประคองชีวิตอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
เรื่อยๆ
ครับครับครับ
จนมาลืมตาอ้าปากได้คือเมื่อตอนเราเล่นพระจริงๆจังแค่นั้นเอง
อืมอ่ะทีนี้ย้อนกลับไปก่อนในวันที่ประมาณสักป .4 ใช่ไหมขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
แล้วก็มาเจอกับโอ้โห เหล่าบรรดาลูกน้องหัวโจกของคุณน้าใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ ครับผมครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ย คิดจะหนีกลับไปบ้านไหมเพราะว่าอย่างที่พี่โจ๊กเล่าให้มาเนี่ยมันคือบรรยากาศของความอึดอัดของความแบบเฮ้ยทำไมชีวิตกูต้องมาเจออะไรแบบนี้นะ
อ่าฮะ ผมเคยหนี
เออ
ผมเคยหนีแล้วไปไม่รอด
ครับ อืม
โดนตีจน ขาแข้งขาลายหมด
โดนน้าตี
<laughs> โดนพ่อ
เหรอ
พ่อใหม่ผม
เออ
โดนพ่อใหม่ผมตี
เออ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 อ๋อคือแล้วตอนนั้นไม่ไปอยู่กับคุณแม่ครับตอนนั้น
<laughs> ตอนนั้นเขามีครอบครัวใหม่ฮะ
อื
แล้วก็ผมก็อยู่กับน้า
ม
อยู่กับน้าผม
ครับครับครับแล้วอยู่ตรงนั้นกี่ปีพี่โจ๊ก
ครับ โอ้โหจนเรียนจบมหาลัยเลย
ตั้งแต่ป .4
ครับ
ยันจบมหาลัยคืออยู่กับน้าตลอดเลย
อ่า อยู่กับน้าตลอดผมโตมากับน้า
แล้วก็ทำอาชีพอู่ซ่อมรถเนี่ยตลอดเลย
พอมาตอนโตเนี่ย
ครับ
พอเริ่มโตปรากฏว่าน้าผมอ่ะเขาก็เลิกกับน้าเขย
อืม
ก็จังหวะดีไปที่ว่าผมไม่ต้องไปช่วยงานแล้ว
อ๋อครับ
อ่าฮะก็ช่วยถึงประมาณมัธยมครับ
อ่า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 
ถึงประมาณมัธยมแต่หลัง
แล้วมัธยมไปทำอะไร
พอมัธยมเนี่ยเราก็เรียนด้วย
อืม
ช่วย น้าพอเขาเลิกแล้วเนี่ยน้าเขาขายของที่บ้าน
ครับ
ขายกับข้าวขายอะไรก็ช่วยที่บ้านด้วยแล้วก็หาจังหวะเราไปทำงานพิเศษ
อืม อืม ครับ
อย่างหน้าบ้านผมเนี่ย
อืม
มันจะมีทั้งโรงงานกล่องกระดาษ
ครับ
มีโรงงานเฟอร์นิเจอร์
ครับ
ปิดเทอมนี้ผมไปทำงานโรงงานกล่องกระดาษนะฮะ
อื ม
ได้วันละ80 บาท
อืม
พอโรงงานเขาย้ายผมก็โยกมาทำงานโรงงานเฟอร์นิเจอร์
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยฮะ
อ่า
หาอาชีพเสริมหารายได้เสริมเอา
ครับ
ครับผม
โหเท่ากับว่าชีวิตตั้งแต่เด็กแบบเด็กยันโตนี่แทบไม่เคยหยุดทำงานเลย
ไม่เคยฮะไม่เคย
เออ
ครับแต่ว่ามันตรงนี้แหละฮะมันทำให้ผมเนี่ย
ครับ
ซึมซับโดยไม่รู้ตัว
อืม
ทำให้ผมทุกวันนี้คิดที่จะทำงาน
ครับ
คิดที่จะหาเงินอยู่ตลอดเวลา
ครับ
และยิ่ง
อืม
ทุกวันนี้เรามีครอบครัว
ครับ
เรามีลูก
อืม
เราไม่อยากให้ลูกเราลำบากเหมือนเราตอนเด็ก
อืม
เรารู้ว่าไอ้ชีวิตที่มันการเริ่มจะติดลบ
ครับ
มันไม่ใช่ศูนย์นะ
ครับ
คือมันคือติดลบ
เออ
นะฮะ มันทำให้เราเป็นแรงผลักดันให้เราต้องทำงานทำงานทำงานเพื่ออย่างน้อยสุดลูกของเราเนี่ย
ครับ
ให้มันไม่ต้องเริ่มจากศูนย์
อืม
ให้มันเริ่มจากที่2ที่ 3 มีปัจจัยพื้นฐานในชีวิต
อืมอืม ครับ อืมอืม
ก็ยังดีเพื่อให้เขาเนี่ยไปต่อยอดได้
อืม
แต่ส่วนบั้นปลายชีวิตเขาแล้วเนี่ย เขาจะรักษาสิ่งที่เราสร้างไว้ได้หรือไม่หรือว่าเขาจะเอาไปต่อยอดได้หรือเปล่า
ครับ อืม
อันนั้นก็สุดแล้วแต่เขาละ
ครับผม
เราถือว่าเราได้ทำหน้าที่พ่อโดยสมบูรณ์แบบละ
อาครับ
ครับ
ช่วงมัธยม
อ่าฮะ
ช่วงประถม
ครับ
ทำอู่ซ่อมรถ
อู่ซ่อมรถ
มัธยมทำโรงงาน
อ่าฮะทั้งกล่องกระดาษทั้งเฟอร์นิเจอร์
แล้ว แล้วได้เรียนต่อในช่วงของมหาลัยไหมครับ
ผมเรียนต่อในช่วงมหาลัยฮะคือตอนนั้นคือ
อืม
อารมณ์ประชด
ก็เรียนที่กรุงเทพนี่แหละครับ
เรียนที่กรุงเทพฮะผมพอผมจบ
อา
ผมจบราชมงคลนนท์
อืมครับ
ผมจบปวสราชมงคลนนท์ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ผมก็อยากยังไงผมก็อยากกลับไปอยู่เชียงใหม่
อืมๆๆๆ
ผมก็ ไปสอบติดนะ
ครับ
ที่ราชมงคลวิทยาเขตเชียงใหม่
ครับ
แต่ทางบ้านไม่ให้ไปเรียน
อืม
เพราะกลัวผมเกเร
อ
ซึ่งสืมัยตอนเรียนช่าง
ม ครับ
ไอเราก็เกเร
ครับครับ
พอตัวอย่างเงี้ยแล้ว
ครับผมครับ
เราก็เข้ามองกลับไปแล้วเข้าใจ ผู้ใหญ่เขานะคือตอนนั้นไม่เข้าใจ
ครับ เออ
ตอนนั้นไม่เข้าใจทำไมจะต้องมาห่วงอะไรเรานักหนีนักหนา
ครับ เออๆๆ
นะฮะแต่ณเวลานี้เรามองไปเราเข้าใจละเพราะว่าตอนนั้นเราเกเรจริง
ครับ อื ม ครับผม
ครับ จบไม่ให้ไปเรียน
อืม
พอไม่ให้ไปเรียนปุ๊บ ผมเข้าศรีปทุมเลย
อืมครับ
เรียนต่อวิศวะศรีปทุมเรารู้ว่ามันแพง
ครับผม อา
ก็ประชดอ่ะ
อ้าวแล้วเอาเงินจากที่ไหนไปเรียนตอนนั้น
ก็มีทางบ้านส่งช่วยเขาก็ช่วยกันส่งด้วย
ครับครับ
คืออารมณ์ประชดไม่รู้อ่ะอยากให้ผมเรียนกรุงเทพใช่ไหม
อา
หาเงินมาให้ส่งผมเรียนให้ได้
อ๋อคือเขาเห็นเราเกเรเขาไม่อยากให้เราอยู่ที่นั่นแล้วไม่อยากให้เราอยู่บ้านแล้วให้หนีจากสิ่งแวดล้อมให้หนีจากเพื่อนอย่างงั้นเหรอ
ใช่ มาคือผมอยากกลับไปอยู่เชียงใหม่
เออครับ
ซึ่งตอนนั้นที่เชียงใหม่ไม่มีญาติ
ๆครับ
สนิทเหลืออยู่แล้วไง
อืม อืม
ถ้าผมกลับไปอยู่เชียงใหม่ผมต้องอยู่คนเดียว
ครับผม
เขาก็ยิ่งกลัวว่าผมจะกลับไปเกเรที่เชียงใหม่
เออ
ครับ
ก็ส่งมากรุงเทพ
ผมก็เลย เข้าศรีปทุมซะเลย
อืมอืม
นะฮะแต่ว่าก็กู้เรียนด้วย
ครับ อืม
กู้เรียนด้วยทางบ้านเขาก็ช่วยกัน
ครับ
ส่งให้เรียนด้วย
เราเรียนวิศวะเลยเหรอครับ
วิศวะเครื่องกลฮะ
เท่ากับว่าจบวิศวะเครื่องกลจากศรีปทุม
ใช่ครับผมจบวสบเครื่องกล
อ๋อ อ้าวแล้วไปเป็นวิศวะไหมพอจบ
ก็พอเรียนจบ
ครับ
ผมก็เจตนาเดิมของผมเลย ทั้งที่ มีคนที่สนิทของผมเนี่ย เขาได้เป็นผู้บริหารเฟอร์นิเจอร์ บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่ง
ครับ
และเขาเห็นเขาผมมีความรู้แล้วจบวิศวะมาแล้วแล้วผมเพราะผมทำงานเฟอร์นิเจอร์มาก่อน
อืม อืม ครับ
เสนอเงินเดือนให้ผมนะสมัยนั้น30,000
อืม
เพื่อให้ไปทำงานที่ บริษัทนี้
ครับ
ผมไม่เอาผมไม่ไป
อา
ผมจะกลับลำพูนผมจะอยู่ลำพูนหัวเดตีนขาดผมจะอยู่ลำพูน
ทำไม ทำไมอะพี่ทำไมอะ
คือความรักในบ้านเกิดเรา
เออ
ผมเป็นคนที่ผมรักเมืองลำพูนมากๆ
เออครับครับ
กลับไป
อืม
ที่ลำพูนมันจะมีนิคมอุตสาหกรรมลำพูน
ครับ อืม
ผมสมัครงานทุกที่ไม่ได้สักที่ ถูกปฏิเสธหมด
อืม
มีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่งเนี่ยเปิดรับตำแหน่ง engineer เนี่ย
ครับ
12ตำแหน่ง
ครับ
เรียกไปสัมภาษณ์13คน
อืม
ผมคือคนเดียวที่ไม่ได้
เพราะว่าอะไรพี่ เพราะว่าอะไรเคยเอากลับมาเออเพราะอะไรเหตุผลมันคืออะไร
อาจจะความสามารถเราไม่ถึงก็ได้แล้วเราคิดในแง่ดีแต่ในความเป็นจริงก็คืออย่างทางเหนือเนี่ยวิศวะทางนู้นส่วนใหญ่เขาจบวิศวะมช.
อืม อืม
วิศวะตีนดอยกัน
ครับ
สังคมไทยมันเป็นสังคมระบบอุปถัมภ์
เออใช่ใช่ใช่
ผมจบที่อื่นมากับรุ่นน้องเขามาสมัคร
เออ เออ
เป็นคุณตั้มคุณตั้มจะเลือกใครอ่ะ
ก็ถ้ามีน้องเป็นมชก็
อ่าฮะ
โอเคถ้าเข้าใจได้ว่ามีรุ่นน้องสืบสายกันมาเป็นพ่อรหัสปู่รหัสพี่รหัสอะไรไม่รู้อ่ะก็จะต่อกันแต่ว่า
อ่าฮะ นั่นแหละ ใช่
เออก็พูดยากเนอะพี่เนาะ
มันพูดยากมันพูดยากแต่เราก็เข้าใจเขา
ก็พูดยากเนาะก็พูดยากเนาะ แต่ศรีปทุมก็ไม่ได้โอ้โหศรีปทุมก็มอดังนะ
ครับ
แล้วจบจากกรุงเทพด้วยนะ
ส่งกรุงเทพครับ
เออจบจากกรุงเทพด้วยนะแต่เขาไม่ได้มองตรงนั้น
อ่าฮะ เรามองคิดในแง่ดีว่าเราอาจจะความสามารถไม่ถึงด้วย
อืม
เราคิดอย่างนั้นแต่มันกลับเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม อ่ะจุดเปลี่ยนชีวิต
จุดเปลี่ยนชีวิต
นี่คือจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งแรกเลยไหม
จุดเปลี่ยนชีวิตจุดเปลี่ยนจริงๆเลย
อ่าครับ
จุดเปลี่ยนชีวิตผมจริงๆเลย
เปลี่ยนยังไงครับ
นะฮะคือผมเนี่ยผมชอบเล่นพระผมชอบศึกษาดีกว่า
ชอบตั้งแต่เมื่อไหร่พี่โจ๊ก
ผมอายุ15
อ๋อคือ15นี่เริ่มชอบเริ่มศึกษาแล้ว
เริ่มชอบเพราะว่าผมไปบ้านญาติ
ครับ
แล้วเขาให้พระมา2 องค์
อืม อืม
ด้วยความที่เราก็อยากรู้เฉยๆว่าพระที่เขาให้มาเนี่ย
ครับ
มันคือพระอะไร
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยผมไปเจอแผงหนังสือโบราณ
อืม
หนังสือแผงหนังสือมือสอง
ครับ
นะฮะผมก็เห็นรูปที่หน้าปกเฮ้ย อันนี้มันพระ ที่ญาติเขาเคยให้เรามาเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจซื้อ
อืม
สมัยนั้นเล่มละ10 บาท
อืม
มันเป็นหนังสือเก่ามือสองไง
ครับผม
ผมก็ซื้อมา ซึ่งหนังสือพระในสมัยนั้น
อืม
มันไม่เหมือนสมัยนี้
ครับ
หนังสือพระในสมัยนี้เนี่ยมันเป็นแคตตาล็อก
ครับผม
ลงการขาย
อืม
ไอ้หน้าความรู้เนี่ย มีบ้างเล็กน้อย
ครับผม
แต่สมัยก่อนเนี่ยหนังสือพระสมัยก่อน
ครับ
ไม่ว่าจะมหาโพธิ์นะครับ หลายๆอย่างเนี่ย
ครับ
มันเป็นการ หนังสือพระที่ลักษณะคือแนะนำให้รู้จักพระนะฮะ
โดยที่ไม่มีรูปประกอบด้วย
มีรูปประกอบแต่ว่าเล็กน้อย
เออมี เออ
นะฮะมันไม่ใช่เน้นการขายเหมือนปัจจุบัน
อ่าคือให้ความรู้มากกว่าขาย
ให้ความรู้มาขายใช่ครับมันทุกอย่างมันจะเต็มไปด้วยเนื้อหาแล้วเนื้อหามันคือ
ครับ อืม
การเล่าเรื่องปาฏิหาริย์อย่างเช่นหลวงพ่อเงิน
อืม
นะฮะรูปหล่อพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาเป็นยังไงและเขาจะแฝงด้วยเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ประสบการณ์
ครับ อืม
เนี่ยอย่างพระกุเนี่ยเขาแนะนำว่าพระกุอย่างหลวงพ่อโตบางกระทิง
ครับ อืม
นะฮะเป็นพระที่นักเลงสมัยก่อน
อืม
ต้องแขวนทุกคนเป็นพระที่ทนกระบองทนมือทนกระบอง
ครับ อ้าวก็ว้าวุ่นเลยอยากได้เลยคราวนี้นักเลง
ครับ ถูกต้องครับ
<chuckles> ครับ
อย่างพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน
อืม อืม
มหาเมตตามหาเสน่ห์เมื่อก่อนเขาถึงว่าฝนให้ผู้หญิงกินแล้วผู้หญิงจะหลงรัก
ผมอยากได้อันนี้
นะฮะ
ครับ
<laughs> เนี่ยคือเราอ่านเราซึมซับจากตรงนั้นไง
<laughs> ครับ
ผมถึง ชอบพระมาเราพอเราอ่านแล้วเราถึงมีความสนใจ
เออ เออ
นะครับ
ครับ
ยุคช่วงนั้น
อือฮึ
มันคนเล่นพระเนี่ยคือคนที่มีความชอบ
ครับ
ความศรัทธาในพระจริงๆ
อืมอืม
จะต่างจากปัจจุบัน
ครับ
ที่เน้นเรื่องธุรกิจเป็นเรื่องใหญ่
อืมครับ
จะซื้อพระองค์หนึ่ง กูคิดก่อนแล้วโอ้องค์นี้กูต้องซื้อเท่าไหร่
อาๆๆอาๆ
แล้วกูขายใคร ขายได้เท่าไหร่
ครับ
กูกำไรเท่าไหร่
อืมอืม
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยได้พระมาองค์หนึ่งเนี่ย ต้องแขวน
อืม
แล้วมีความรู้สึกว่าโอ้โหเท่
เออ
พระอะไรที่หายากเราได้มาเราแขวนแล้วเท่
ครับ
เขาเรียกคือเมื่อเนี่ยผมเกิดมาในทันในยุคกลางเก่ากลางใหม่ในยุคเปลี่ยนถ่าย
เออ ครับ
ของวิถีการเล่นพระ
ครับผมอืม
นะผมถึงชอบการเล่นพระมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืมอืม
นะฮะพอเรารู้ เห็นว่าเราอ่านหนังสือ
ครับ
จากพระที่เราได้มา
ครับ
เราก็ชะแวบไปคอลัมน์อื่นไง
อาครับ
คอลัมน์อื่นและที่อ่านอย่างที่เล่าให้ฟังนะว่าเราอ่านเรื่องราวทำให้เขารู้สึกเฮ้ย
อืม
เริ่มชอบว่ะ
เออๆๆ
พอหลังจากนั้นผมก็เริ่มซื้อหนังสือเล่มอื่นมาอ่านเรื่อยๆเรื่อยๆจนเริ่มชอบ
แต่ยังไม่ได้ซื้อพระ
ประมาณสักไม่มีเงินไง
ครับๆๆเออ
ไม่มีเงิน อาศัยอะไรรู้ไหมบ้านเพื่อน
อืม
เฮ้ยเพื่อน นายว่างป่ะนายอยู่บ้านป่ะ
ครับ
เราไปเที่ยวบ้านนายหน่อยดิ
เออๆๆ
ไปหาผ้าตามบ้านเพื่อน
ครับ
บ้านญาติ
ครับ
ให้มัน20 บาท30 บาท
ครับ
แล้วก็อะไรเงี้ยมา เรื่อยๆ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 
อืมอืม
นั่นคือจุดเริ่มต้น
อืม เพราะตอนนั้นก็พระเก๊ก็จะน้อยอยู่ใช่ไหมครับ
นะครับ จะห่าง
เออ
พระเก๊มีแต่ว่าจะห่างจากต่างจากปัจจุบัน เวลาเราได้มาเนี่ยเราก็มาเทียบกันในหนังสือ
อืมๆ ครับ
มันเหมือนไหม
ครับ
ฮะ
ครับครับ
บางทีก็ เคยไปได้ องค์ที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย พระเนี่ยมันก็สร้างกำไรได้นี่หว่า
อา
พระโล่งนั่งกุโม่งค่อม สมัยผมเรียนหนังสือ ผมก็ไปซื้อที่แบบซื้อบ้านเพื่อนเนี่ยแหละเพื่อนมันได้มา
ครับ
ให้มันไป500
อืม
สมัยนั้นดูไม่เป็นเลยว่ามันเก๊แท้มันยังไง
ครับ
รู้แค่ว่าถ้าของปลอมเนี่ยพระเนื้อชินของปลอมมันเป็นเหล็ก
ครับ
ถ้าของแท้มันเป็นเนื้อชิน
อืม อืม
เนื้อมันจะอ่อน แล้วก็วัดดวงมาอย่างนั้น
อืม
ปรากฏว่าเอามาเช็คแล้วแท้
ครับ
แล้วก็แขวน แขวนก็ดันเจอประสบการณ์
เออ
กับตัวเองอีก
ครับ
นะฮะความเกเรของเราอะ
ครับ
เจอประสบการณ์ กับตัวเอง
เออ
นะครับ ในเรื่องแคล้วคลาด
ครับ
เรื่องเหนียว
ตอนนั้นยังไงไปตีกันหรือไปอะไร
ผมเคยโดน เกเรแบบเหมือนในหนังโฟคิงเลยแล้วเอาขึ้นรถเมล์อย่างนั้นเลย
ครับ โฟคิง โอ้โฮครับครับ
นะ เราอยู่ป้ายรถเมล์
ครับอืม
รุ่นพี่พาไปไง
อือๆๆๆๆ
เดี๋ยวคันนี้มานะ
ครับ
มึงขึ้นไปลุยเลย
เออ
ไอเราก็โอ้โหไม่ได้รุ่นพี่บอก
ครับ
เราต้องแกนนำ
เออ
หอกขึ้นไป
ครับ
ผมขึ้นปุ๊บ ไอ้รถเมล์มันข้างหลังไงพวกหัวไม้เขาอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ผมโดนปืนปากกาจ่อเงี้ย
อืม ครับ
ใจผมแม่งหายคือจ่อหน้าอย่างนี้เลยผมแม่งแวบ
เออๆๆ
ไอ้เหี้ย
เออ
กูไม่รอดแล้ว
เออๆๆๆครับ
ได้ยินเสียงแชะ
เออ
ปืนไม่ออก
อืม
คือนะตอนนั้นคือผมแขวนพระร่วงนั่งม่วงค่อม
ครับ
กับหลวงปู่ทวดรุ่นสี่
โอ
เหรียญ้รุ่นสี่
ครับ
สองอย่างเนี่ยที่แขวน
ครับ
พอแชะปุ๊บผมปัด
เออๆๆๆ
โดดลงรถเมล์มาเลย
เออ
คือแบบคือมันไม่น่าเชื่อ
ก็เลยวันนั้นเชื่อพุทธคุณเลย
เรื่องพุทธคุณเชื่อเลยครับ
ว่าพระร่วงกับ
พระลงนางกูโมค่อมกับหลวงปู่ทวดรุ่นสี่
หลวงปู่ทวดรุ่นสี่
สองอย่างเนี่ย
ยังอยู่ไหมสององค์นั้น
สุดท้าย
ครับ
ก็ณวันที่ เราเรียนจบแล้ว
ครับ
แล้วเราไม่มีเงินไง
<laughs> เออ
เราไม่มีเงิน
ครับ
ก็เลยจำเป็นต้องขาย
ครับ
พระลงนั่งโม่งค่อมผมขายได้10,000ซื้อมา500สมัยนั้น
ครับ
ขายได้10,000
โอ้
นะฮะหลวงปู่ทวดรุ่นสี่ผมซื้อมา
เออ ครับ
300ขายได้สมัยนั้น 2-3 พัน
เออโอ้กำไรนี่เกิน100%เลยนะ
นะฮะมันก็เลยจุดประกาย
<chuckles> ครับ
พระที่สะสมที่เราเล่นมาเนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็พอมี
อืมอืม
นะฮะ
ครับ
คือก่อนนั้นอาจจะซื้อ ไม่ซื้อมาบ้าง
ครับ
แต่เวลาไม่มีเงินก็ขายเท่าทุนบ้างขาดทุนบ้าง
อืม อืม ครับ
เวลาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเงินไม่พอเที่ยว
ครับ อา
ขาย
ครับ
ได้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่เรายังไม่คิดว่าเราจะเอาเป็นอาชีพ
อืมๆๆ อา
เพราะณเวลานั้นอ่ะโอ้โหกูแม่งจบวิศวะเว้ย
ครับ ก็ยังอยากเป็นวิศวะ
ก็ยังอยากเป็นวิศวะ
ยังรู้สึกว่าเฮ้ยการเป็นวิศวะมันเท่ณวันนั้นมองกับอาชีพการซื้อขายพระยังไงครับพี่โจ๊ก
อ่ะฮะ ณเวลานั้นคือผมมองว่าคือพระนะมีคุณค่าแต่ว่า
อืม
ผมก็ยังมองว่ามันไม่ใช่อาชีพเรา
ครับ
เราเรียนจบมา
อืม อืม อืมๆ
วิศวะมาเรายังไงเราก็อยากเป็นวิศวะส่วนพระนะชอบ
ครับ ครับ
คิดเสมอว่าคือพระคืองานอดิเรกนะ
อาๆๆๆ
จนมาขายสององค์นี้
อืม
นะครับจนมาขายสององค์นี้ปุ๊บ
ครับ
เฮ้ย มันสร้างรายได้นี่หว่า
อืม
นะ
อืม
ประกอบกับว่าผมไม่อยากจะทำงาน
ครับ
ที่กรุงเทพ
ครับ
ลำพูนเราก็สมัครเราทำทุกอย่างแล้ว
เออ
ตั้งมือถือ
ครับ
สมัยนั้นน่ะมีโทรทั่วไทยนาทีละ2 บาท
อืม
ผมก็ไปตั้ง
ครับ
นะฮะ
เออๆๆ
ขายเกาลัดคั่ว
ครับ
ผมก็ขายมาแล้ว
ครับ
นะฮะ
เออ
ไป ทำสวนลำไยไปทำนั่นนี่คือทำมาหมดแล้ว
อืม อืม
นะมีญาติผมคนหนึ่งอยู่ที่ลำพูน
ครับ
ซึ่งเขาก็ชอบพระอยู่แล้ว
ครับ
และเขาก็เห็นว่าผมก็ชอบพระอยู่แล้ว
อาๆครับ
เขาเลยบอกว่าแล้วทำไม
อืม
ไม่ทำเล่นพระให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังไปเลยวะ
อื
อ่ะ
ม
ให้ยืมเงิน 20,000 เริ่มสัมผัสคำว่าเหลี่ยม
<chuckles> ครับ
โดนวางงานแดก
เออ
เงี้ยคือความรู้เราไม่มีเราความรู้เรามีงูปลาแต่เราไปเปิดให้เด็ก
ครับ อืม
เอาพระมาขายหน้าตู้เนี่ยหลวงปู่ทวด97เนี่ยแท้แน่นอนเขาขาย 40,000 โจ๊กกับพี่คนละครึ่งนะลงคนละ 20,000 มึงหวดกูไปดอกละ 20,000 เสือกทะลึ่งขายได้ถ้าว่าช็อตเนี้ยมันหวดผมไป
อา อา
65,000 ละ
65,000 อา ครับ
เพราะเราไม่ทันเหลี่ยม
อืม
สวดพระไม่ได้สวดคนไง
อ
ผมแม่งไม่ดีอย่างนั้นผมแม่งเกเรอย่างเงี้ยแต่เรายอมรับว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนแรง
ืม อืม อือๆๆๆๆๆๆ
เราเป็นคนแรงผมไม่พอใจมึงสวดพระกูเหรอ
อืม
ไปถึงบ้าน